สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ wanwan พลและพัดนะคะ
วัน
รีวิววันนี้ เราไปซื้ออุด้งมาจาก Donki Donki นะคะ เป็นอุด้งญี่ปุ่นนะคะ มันชื่อว่า Three Meal Shikoi Udon เป็นรสเผ็ดมัตสึทาเกะนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยราคาเต็มมันแบบว่าร้อยกว่าบาทเลย แต่มันลดเหลือ ห้าสิบเก้า บาท เพราะมันจะหมดอายุสิ้นเดือนนี้นะคะ เราก็เลยได้มารีวิวนะคะ ตัวนี้ที่มันบอกว่า Three Meal เพราะมันมีสามห่อเดี๋ยวเรามาแกะนะคะ วันนี้นะคะจะมีเชฟพลนะคะเป็นคนทำให้เรากินนะคะ
หนูเป็นคนใส่เครื่องปรุงนะคะหนูเป็นคนใส่เครื่องปรุงนะคะ
มันจะมี อ๋อนี่ไงคะ มันจะมี อ๋อนี่ไงคะเครื่องปรุงเปิดนะคะ กางให้ดูหน่อยเพิ่งแกะเด้อ อ่า แล้วมันจะมีอย่างนี้ค่ะ มีอุด้งมาให้สามห่อ
เป็นเส้นสามอัน
อ่า อย่างนี้นะคะสามอันอย่างนี้นะคะ
ขาวจั๊ว
ขาวจั๊วเลย ซึ่งวันนี้นะคะ เชฟ
เส้นกลม
เชฟพลนะคะ จะเป็นคนทำให้เรากินนะคะ เดี๋ยวเราจะตามเชฟพล พัดหอย เราจะตามเชฟพลเข้าไปในห้องครัวนะคะ อ่า งั้นเราไปดูกันเลยว่าเชฟพลจะทำอุด้งออกมา น้องพัดถอยไปก่อนเลย เราจะดูว่าเชฟพลจะทำอาหารได้อร่อยแค่ไหนนะคะ เราไปดูกันค่ะ ไปห้องครัว เราจะตามเชฟพลไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องครัวแล้วนะคะ ซึ่งวิธีการทำอุด้งตัวนี้
ตอนนี้ดึกมากเลย
เราก็ไม่รู้ว่าทำยังไงเพราะว่ามันมีแต่ภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่เราอ่านเจอคือสองร้อยมิลตรงนี้ก็คือน้ำสองร้อยมิลนะคะ
น้อยมาก
แล้วก็เป็นรูปเทเส้นกับใส่น้ำนะคะ ซึ่งเราจะทำตามเขานะคะ อ่ะงั้นตอนนี้นะคะ เชฟพลเรามีน้ำสองร้อยมิลแล้วนะคะ เราเทใส่หม้อค่ะเชฟพล
ใส่หม้อ
อย่าให้หกเด้อปึ๊บน้อยไปน้อยไปไหมเนาะโอ้อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดเตากันตอนนี้นะคะ เราจะเทนะคะลงไปแล้วนะคะปึ๊บนะคะ อุด้งที่เชฟพลทำนะคะ อ่าเดี๋ยวอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน
น่ากินมากเดียวเองนะคะควันขึ้นปุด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 เลย
อ่า เดี๋ยวนะคะ ปุดๆเลยนะคะ อ่าเชฟพัดมาเทถืออย่างนี้เดี๋ยวนะคะ อ่าเชฟพัดเทค่ะ
สวัสดีครับ
เทลงไปหมดเลยนะคะ ระวังหกนะคะปวดลงไปค่ะ ปั๊บนะคะ โอเคค่ะ อ่าเฮียคนคนค่ะ อ่าแล้วพัดอันนี้ไปทิ้งด้วยค่ะพัดจ๋าอันนี้ด้วยจ้ะ
ฉันปวดมาเลย ขอบคุณค่ะ
โอเค หนูหอมไหม หอมมากเลยอ่ะ
หอมมากมาก
เสร็จแล้วนะคะ อุด้งบายเชฟพลกับพัดนะคะ อุด้งง่ายๆระวังหกใส่เจมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าอร่อยไหมนะคะ อร่อยไหม
อร่อย
จริงอ่ะ อร่อย อร่อย
มาลองชิมกัน
อุ๊ย อุด้งบายเชฟพลกับพัดนะคะ
อือหือ
อืม
อร
อ่ร่อยอ่ะ
อย
อร่อยจริงๆอ่ะ สรุปนะคะ อุด้งที่ซื้อจาก Donki Donki วันนี้นะคะ อร่อยมากแล้วก็ทำง่ายมากนะคะ แค่เอาไปต้มในน้ำใช่ไหม เชฟพลยังทำได้เลย
Okay.
เชฟพัดก็ใส่เครื่องปรุงช่วยนะคะ รสชาติก็โอเค มันอร่อยกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไปเนาะ เพราะว่าเส้นมันมีความหนานุ่มนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปที่ Donki Donki ซื้อมาได้เลยนะคะ ของญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะเรา บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย